รอสัญญาณที่จะคิกออฟกันครับ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดเริ่มการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับ เปิดจังหวะสองชิงกันตรงกลางสนาม โปลิศเทโรเฉลิมศักดิ์จับบอลยาวไปหน่อยครับ ปานเดชาจะลุยมาเองยังไม่ได้ เอ้าเลสลี่ จังหวะนี้ตัวเองทำพลาดแล้วไปเสียฟาวล์เล่นเร็วมาแล้วครับขอนแก่นอิฟสันเมโลอยู่คนเดียวแล้วได้ยิงด้วยครับแต่ว่าตรงตัวสินทวีชัย
โอ้โหลูกนี้ต้องชมเดี๋ยวดูครับ เนี่ยตำแหน่งอืมก็ จังหวะเหลื่อมมาเล็กน้อยครับขึ้นมา เหลื่อมไปนิดนึงครับอิฟสันเมโลโอ้ถือว่าสองครั้งเลยครับดูช็อตนี้ก่อนครับที่โอกาสยิงครั้งแรกจังหวะที่กดบอลเล่นเร็วครับ เนี่ยครับจับด้วยขวาคือพอมันก็เหลี่ยมเท้าขวาต้องบังคับยิงเลยครับ ยังไปตรงตัวสินทวีชัย
เอกชัยเปิดมามงสกัดได้ครับ จังหวะสองวิ่งแข่งกันแล้วโอ้ ผู้เล่นขอนแก่นก็ไม่ยอมครับตามประกบมาแล้วอ้าวชิงบอลมาได้ด้วยแล้วสุดท้ายได้ฟาวล์ครับโอ้โหความขยันของพานุพงศ์ครับ
โอ้โหแล้วใบเหลืองติดๆเลยครับโอ้จังหวะนี้ก็ต้องยอมเลยครับวิ่งเบียดกันอยู่สักพักนะครับ ผู้ตัดสินน่าจะเล็งเหตุการณ์อยู่แล้วครับและจังหวะสุดท้ายสิทธิโชคไป สไลด์ล้มตัวเนี่ยครับดูจังหวะเบียดกันอยู่แล้วก็จริงๆก็มีดึงกันก่อนนะแต่ดึงแล้วก็ปล่อยครับโอ้ช็อตสุดท้ายนี่ชัดเจนครับ
ขึ้นมาลุ้นกันหลายคนเหมือนกันครับผู้เล่นของขอนแก่น อาจจะเปิดบอลพุ่งๆมาแล้วเอาได้มงด้วยแล้วก็เรียบร้อยเลยครับ ได้หรือเปล่าครับอือ
มีธงครับ
โอ้ผู้ช่วยผู้ตัดสินยกธงล้ำหน้าครับ เดี๋ยว วี เอ อาร์ นี่เช็คแน่นอนเลยครับ
โอ้แต่ผู้ตัดสินก็ถือว่ายกทันทีนะครับ ผู้ช่วยดูครับจังหวะนี้ โอ้ชัดเจนครับชัดเจนเลยครับ ยืนเหลี่ยม ประมาณหนึ่งช่วงตัวเต็มๆครับทินกรอสุรินทร์
เลสลี่จับบอลพลาดนิดนึงครับ เพื่อนยังตามมาช่วยได้แล้วขึ้นมาหลายคนเลยอ่าครับโปลิศเทโรได้เปิดมาลูกนี้แล้วมงเช็ดแล้วเรียบร้อยเลยครับเข้าประตูไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเดี๋ยวต้องดูว่าจะเข้าประตูตัวเองหรือเปล่านะครับ
โอ้น่าจะเป็นคนนี้แหละครับทินกรอสุรินทร์ครับ กับเบียร์ชัดเจนครับ โอ้แต่ต้องชมเลยครับการเปิดเข้ามาเมื่อสักครู่ของทางสัญชัยครับ โอ้แต่นี่ไม่รู้แล้วครับเจ็บไปก่อนครับทางเอวันโด โอ้แต่ประตูขึ้นนำหนึ่งศูนย์มาแล้วครับคือโอกาสน้อยกว่าชัดเจนครับ โอกาสยิงจะๆแทบไม่มีเทโรครับแต่มาได้ช็อตแบบนี้แหละครับ
แล้วเป็นธินกรด้วยครับก่อนหน้านี้นี่เขาเกือบจะมงทำประตูให้ทีมขอนแก่นได้ครับ โอ้สุดท้ายมงเข้าประตูตัวเองครับนี่ครับเดี๋ยวดูครับ ขึ้นมาทางด้านข้างนะครับครอสเข้ามาแล้วมงเช็ดไม่ดีครับธินกรโอ้โห
คือจังหวะเหมือนตัวจะร่วงไปก่อนเนี่ยครับพอตัวมันร่วงทำให้คุมทิศทางบอลไม่ได้ครับ เนี่ยครับคือพอมันล่วงเสร็จแล้วก็เรียบร้อยเลยครับโอ้แล้วมงสวยด้วยครับ โอ้มงเช็ดเสียบเสาเลยครับ
อีกครั้งหนึ่งครับขอนแก่น เปิดมาลูกนี้มงสกัดไม่ได้ครับโปลิศเทโร เอวันโดรตวัดขึ้นมาก็ไม่มีใครครับ ยังเป็นบอลบุกของขอนแก่นกฤษพรม จะเจาะตามช่องอาครับสกิดลูกนี้อิฟสารเมโลแล้วสินทวีชัยถึงก่อน ไม่มีธงจากผู้ช่วยผู้ตัดสินด้วยครับแต่ว่าบอลมันกระดอนโด่งครับเล่นยากครับ
โอ้ลูกนี้ไม่รู้ว่าตั้งใจ จ่ายหรือจับบอลไม่ดีแต่กลายเป็นดีครับแต่สุดท้ายต้องชมเลยครับสินทวีชัยออกมาเร็วมากครับ มาแปะบอลเอาไว้ก่อนแล้วก็รับไว้ได้ครับโอ้แต่ต้องแลกกับอาการบาดเจ็บเลยครับนี่ครับกลุ่มที่บริเวณ สีข้างทางฝั่งขวาครับ โอ้โห
โค้ชอ้นนี่เสียวาบเลยครับจังหวะนี้ครับเดี๋ยวดูจังหวะภาพช้าครับบอลเจาะเข้ามาตรงกลางสกิดต่อเลยครับแต่ว่าบอลมันกระดอนสูงก็เลือกช็อตยากเลยครับอิสันเมโล แม่พอยกเท้าสูงไปก็ไปปะทะกับสินทวีชัยครับ
โอ้ก็ต้องชมเลยครับทางสินทวีชัยอ่านเกมดีครับ
หลังไม่ยิงครับออกมาที่เอวันโดร ได้เปิดลูกนี้มงสกัดได้ครับทินกร จังหวะสองยังเป็นของโปลิศเทโรครับเอกชัย ไหลเข้ามาข้างในเลสลี่ เลสลี่แต่งเข้าซ้ายแล้วยิงเลยครับลูกนี้แล้ว เฉียวเสาหลุดกรอบออกไปครับ
โอ้ครั้งที่สองครับที่ได้ลองส่องไกลครับเลซี่อัลโบ คราวนี้ยิงด้วยซ้ายนะครับ ได้ลุ้นเลยครับดูครับจังหวะที่ขึงอยู่บริเวณหน้ากรอบเขตโทษครับ โดนบังอยู่ สองสาม ด่านครับเลือกยิงด้วยซ้ายมัน มันไซส์ไม่พอเลยครับ โอ้แต่ถือว่า
ตามมาแก้ตัวได้ครับอานนท์ ชิงจังหวะเล่นกันยาเซียอิสลามีครับของขอนแก่นออกมาที่พานุพงศ์ พานุพงศ์ได้ครอสมาลูกนี้ ฮอนนี่มงสกัดได้ครับ หน้าเขตโทษหวดเลยแล้ว บอลพุ่งดีครับแต่ว่าเหินข้ามคานไปนิดเดียว
โอ้เสียดายครับกิตพงศ์บุญสาร โอ้นานๆจะได้ลองส่องไกลดูบ้างครับเข้าเหลี่ยมเท้าซ้ายพอดีครับ นี่ครับบอลสกัดมาโดยนรัตเทโรนะครับ แต่บอลมันเข้าเหลี่ยมฮาฟวอลเล่พอดีครับวิ่งมาจริงด้วยซ้าย โอ้คือน้ำหนักนี่แรงไปนิดเดียวครับ ถือว่าได้ลุ้นเลยครับลูกนี้
จ่ายเข้ามาที่ปานเดชา ช้าไปหน่อยครับปานเดชาเสียบอลแล้วครับ เลซี่อาโบร แทงมาพื้นที่ว่างอ่ะครับวิ่งควบมาแล้วเอกชัยข้างในมีธีรเทพเปิดมาลูกนี้ธีรเทพขวดขึ้นทีติดบล็อกฟ้องจะเอาแฮนด์บอลครับผู้ตัดสินไม่ให้
โอ้ลูกนี้ถือว่าตามมาบล็อกได้ดีครับอาเลฟ แต่ไม่ต้องกลัวเลยครับจังหวะแบบนี้ถ้ามีอะไรนี่เดี๋ยว วี อาร์ แจ้งอยู่แล้วแหละครับ โอ้แต่ดูจังหวะการตามประกบครับเอกชัยเปิดมาโค้งๆมาเลยครับแล้ว ยิง โอ้มุมมุมเรามันก็ไม่ชัดต้องดูมุมนี้ครับนี่ครับธีรเทพวิ่งมายิงด้วยซ้าย
อืม เดี๋ยวต้องดูอีกทีครับว่า
มีความ ห้าสิบห้าสิบครับ เกม คือเกมจริงๆก็คล้ายกับครึ่งแรกเลยแหละครับ ยังตื้อๆอยู่ทั้งสองทีมครับ แต่ช็อตนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนอีกครั้งหรือเปล่าครับทางเทโรขอนแก่น
มือเนี่ยแขนเนี่ยโดนแน่ครับแต่ว่าต้องดูที่ดุลพินิจผู้ตัดสินเลยครับว่า เอ่อมันไปขวางทางยิงมากน้อยแค่ไหนครับ แล้วเป็นการกางแขนหรือเปล่า ผู้ตัดสินบอกว่าไม่ได้ลูกจุดโทษครับ เป็นบอลของขอนแก่น โรมูโลคืนหลังสั้นไปหน่อยครับอาครับอานนท์สมกรมีขยับหลอกอยู่ไหลออกไปเอกชัยโล่งเลยครับเอกชัยแต่งหนึ่งที่แล้วยิงลูกนี้ ไปแต่งเข้ามุมแคบไปหน่อยครับโอ้ต้องยกมือขอโทษเพื่อนเลยครับ
โอ้โหทั้งยกมือขอโทษคนด้านในแล้วก็ต้องชื่นชมเลยครับจังหวะจ่ายมาของอานนท์ครับ นี่ครับจังหวะที่หลุดมา ริมเส้นฝั่งขวาครับไปเลือกจังหวะแรกนี่ไม่ไม่ยอมยิงครับแล้วพอไปแตะออกด้านข้าง
มุมต่อครับโปลิศเทโร เอกชัยเปิดมาสะบัดได้แล้วยังสกัดไว้ครับ โรมูโลคาบราว มีฮอนนี่ตามประกบอยู่ครับไหลขึ้นมา ความเร็วของพานุพงศ์นี่ครับอาครับหลบมาได้แล้วหลบอีกทีหนึ่งอาครับพื้นที่เปิดแต่ว่าจ่ายออกมาอิฟสายเมโลตัวต่อตัวจี้แล้วสับขาหลอกแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับตีเสมอแล้วครับจากจังหวะสวนกลับครับขอนแก่นยูไนเต็ดครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
โอ้ประตูที่สิบสี่ของอิฟสันเมโลครับโอ้แต่ต้อง ยกเครดิตให้กับวิงแบ็กฝั่งขวาอย่างพานุพงศ์เลยครับ โอ้ที่คล่องแคล่วดีเหลือเกินครับก่อนจะจ่ายให้กับทางอิฟสันเมโลยิงด้วยซ้ายเข้าไปครับโอ้โหแล้วดูท่าดีใจครับ โอ้โหวันนี้นี่ทีเด็ดจริงๆครับจังหวะการขึ้นเกมทางฝั่งขวาของทางพานุพงศ์ครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับขอนแก่นทำได้ครับ
แม่ได้จากจังหวะสวนกลับนี่เลยครับ โอ้แนวรับโปลิศเทโรเอาพานุพงษ์หานสุริไม่อยู่ครับ หลบหนึ่งหลบสองครับสุดท้ายจ่ายมาให้กับอิฟสันครับนี่ครับเดี๋ยวมาดูจังหวะภาพช้าครับ ตอนแรกเนี่ยเหมือนจะอยู่ด้านหน้าครับแต่ความเร็วแซงมาครับนี่หลบไปหนึ่งนี่แต่งหลบอีกทีลอดขาเลยครับแล้วจ่ายมาให้กับอิฟสันเมโลครับ ตัวต่อตัวนี่ของชอบเลยครับอิฟสันเมโลสับขาหล่อแล้วยิงเบียดเสาเข้าไปครับ
โอ้ดูจังหวะการผิวลูกนี้ครับนี่ครับหลบมาอีกทีหนึ่งครับ โอ้แล้วจังหวะจ่ายตรงนี้จ่ายดีมากครับมันเข้าเหลี่ยมเท้าซ้าย อิฟสันพอดีครับ โอ้แล้วยิงคมกริบเลยครับยัดเสาแรก ลูกแบบนี้นี่ถนัดอยู่แล้วครับลูก สับขาแล้วก็ ไปทางเดิมครับยิงด้วยซ้ายครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับลูกที่สิบสี่ของอิฟสันเมโลครับจากทั้งหมด ยี่สิบสี่
เปิดยาวขึ้นมาเลยครับกลางสนาม ไอแซคฮอนนี่ครับมงสกัดได้แต่ว่าไปเข้าทางยิปซาเบโล ยิปซาเบโลจี้แล้วครับมีตัวซ้อน ยกมาลูกนี้เกี่ยวได้แล้วยิงเลยครับโอ้โห อภิสรครับเกี่ยวอย่างสวยเลยครับแต่ว่ายิงมันปริ้นออกไป
โอ้ลงมาน่าจะสัมผัสแรกๆของเกมเลยแหละครับ โอ้จบด้วยการ ยิงครับดูครับจังหวะที่โดนตันไว้ลูกนี้ครับแล้วเปิดกึ่งยิงผ่านเข้ามานะครับโอ้จับด้วยขวาดีมากครับ บอลมันกลายเป็นตั้งให้ตัวเองแล้วยิงด้วยขวาต่อทันทีครับ
ได้ลุ้นจากลูกฟรีคิกนะครับโปลิศเทโร เอกชัยเปิดมาลูกนี้เอาได้มงด้วยครับโอ้โหไอแซคฮอนนี่ครับจ่อๆเลยครับหลุดข้ามคานออกไป
โอ้ลูกนี้เสียงนกหวีดไม่มีเลยครับแต่มงไม่ดีครับ อาเซคอนนี่ เปิดมาบริเวณเสาแรกครับ โอ้เนี่ยดูเหมือนจะมงไม่โดนด้วยครับไปโดนบริเวณหัวไหล่ข้างซ้ายครับ เนี่ยครับมันสะบัดศีสะบัดศีรษะแล้วไม่ไม่ไม่โดนบอลครับ โอ้น่า
เอวันโดรอยู่คนเดียวเลยครับ อาทิตย์บุญจินดาคือหลังใหม่ เอาครับปานเดชาไปฉกมาได้ ไหลเข้ามาตรงกลาง ต่างป้อมแล้วยิงลูกนี้ครับอือหือเฉียวเสาหลุดออกไปครับลูกยิงของอภิสร
พยายามจะฟ้องว่าโดนสินทวีชัยนะครับแต่ลูกนี้ไม่น่าจะมีอะไรครับอุลเลือกยิงด้วยซ้ายครับนี่ครับจังหวะที่ตบกลับมาครับปานเดชาแล้วเลือกยิงด้วยซ้ายคือบอลมันกระดอนพื้นเลยครับ ความยากมันก็มีครับแต่ไม่ตรงกรอบ นี่ครับกระดอนพื้นสองทีครับก่อนถึงสินทวีชัย
ใจร้อนไปหน่อยครับพยายามจะแทงมาให้กับพิสันเมโล สาดยาวขึ้นมาของโปลิศเทโรครับเติมขึ้นมาเฉลิมศักดิ์ ไหลมาที่เรียวไหลป่านลูกนี้ทุบทิ้งออกมาแล้วจะยิงซ้ำได้ไหมเอกชัยไปแต่งอีกแล้วครับไม่ได้ยิง บอลอยู่ที่เอกชัย หาจังหวะจะเปิดอยู่ครับ เปิดไปลูกนี้ติดครับ คืนกลับไปฮอนนี่หยอดมาใหม่แล้วมงจะจ่อแล้วโอ้โหตรงตัวของยศพลครับ เป็นบอลทุ่มอยู่ครับ ทุ่มย้อนหลังมา เรียว โอ้โหวนหลบมาสวยเลยครับสัญชัย จังหวะนี้หลอกอีกทีหนึ่งได้เปิดมาแล้วได้โมงเต็มๆแล้วชนคานแล้วโขกทิ้งออกไปเลยครับโอ้ยไม่ได้ประตูครับโปลิศเทโร
โอ้โหลูกนี้น่าจะติดเซฟปลายมือของยศพลด้วยแหละครับ โอ้มงดีแล้วนะครับทางเอวันโดดูครับ จังหวะการโยนด้วยซ้ายของสัญชัยโอ้โหนี่อะไรครับไปโดนปลายมือก่อนจะเด้งไปโดนคานครับโอ้ super save เลยครับลูกนี้ยศพล
แม่เหมือนมีแม่เหล็กดูดลูกบอลครับ บอลเปิดมงของโปลิศเทโรตรงตัวยศพลตลอดครับ อ่าครับยังได้ลุ้นจากเตะมุม เปิดมาลูกนี้เอาได้มงแล้วครับข้ามคานออกไปครับโอ้โห
โอ้โหแล้วนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ลงมาแล้ว ชอบมีอะไรท้ายเกมครับอาทิตย์บุญจินดาครับ โอ้อีกหนึ่งครั้งที่ได้จบด้วยการหม่งครับ ลูกนี้เหินข้ามคานครับ ดูครับเปิดโรยๆมาแล้วก็ โอ้มันจังหวะตัวเขาลงพอดีเลยครับ อยู่ต่ำกว่าบอลแล้วก็หม่งตรงๆครับ
นี่เลยครับการไม่มีอาเลฟ
โอ้แล้วชะลอเกมช้าเต็มที่เลยครับโอ้ดูลูกนี้ก่อนครับนี่ super save เลยครับโอ้โหคือรับยากมากเลยครับบอลมันตกพื้นไปก่อน โอ้ยัง ไป โดนปลายมือจริงๆครับก่อนจะเด้งไปโดนขาแล้วเขี่ยออกไปได้ครับทางขอนแก่นโอ้เสียดายครับเบวันโด โอ้
มาครับแล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับคู่นี้สนุกจริงๆครับโปลิศ เทโร เอฟซีครับเปิดบ้านเสมอขอนแก่นยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
เป็นครึ่งแรกนะครับทางธินกรทำเข้าประตูเองก่อนนะครับให้ทางเทโรขึ้นนำครับก่อนที่ในครึ่งหลังครับจะเป็นคนนี้ครับอิบสันเมโลตีเสมอได้ครับหนึ่ง